มาทางฝั่งของอัปเดตอาการบาดเจ็บนักเตะกันหน่อยนะอันนี้เป็นฝั่งของลิเวอร์พูลเมื่อกี้มี
ครับ
เอส เอ็ม เอส มาถามพอดีว่าเอ๊ะนูนเญซเจ็บหรือเปล่าคนนั้นคนนี้เจ็บคือหลังจากจบเกมแดงเดือดเนี่ยเยอร์เก้น คล็อปป์ก็เองออกมาพูดนะคะว่าทางด้านของดีอาร์สเนี่ยรู้สึกเจ็บบริเวณรู้สึกเขาใช้ไม่ได้ว่าเจ็บเขาบอกว่ารู้สึกบริเวณโคนขาหนีบ
อือฮึ
นูนเญซเนี่ยมีอาการที่ hamstring แล้วก็นี่น่าจะไม่ได้อีกคนซาร่าหรือใครสักคนนึงนะแต่ทีเนี้ยมันช่วงนี้มันเป็นเบรกทีมชาตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อก็ทุกคนก็จับตาดูว่าเอ้าแล้วมีใครไปได้ไปไม่ได้บ้างนะคะล่าสุดนูนเญซถอนตัวเรียบร้อยแล้วนะคะจากทีมชาติอุรุกวัยก็ไม่ได้ไปช่วยรับใช้ชาติในช่วงนี้
ครับ อืม
นะคะโดยเอ่อเรื่องของให้เหตุผลเรื่องของอาการบาดเจ็บนะคะมันเขาบอกว่ามันไม่รุนแรงมากแต่น่าจะใช้เวลาพักประมาณสิบวันก็คือดีกว่าถ้านักเตะจะฟื้นฟูร่างกายในช่วงนี้แต่ดีอาร์สไปนะ ดีอาร์สไป
อ๋อ
<laughs> ไปดีอาร์สไป
อืม
<laughs> เออก็ก็เลยอ่ะตามนี้นะคะ ส่วน
แกล้งถอนเปล่า
ก็โอ้โหแต่เขาก็เล่นง่อมมากเลยนะหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเอ้ย
อะไรงอม โอ้ย มันก็งอมกันทุกคนละแหละ
เออจ้าเขาเจ
แหม็
บเขาเจ็บเข้าใจใช่ไหมเจ็บก็คือเจ็บฮัลโหลเจ็บ
โอ้ยังเล่นอยู่ดีๆเจ็บซะแล้ว
เออแต่แต่แต่ตอนเห็น list รายชื่อมาดิฉันตกใจเหมือนกันนะแล้วก็เนี่ยมีประเด็นอย่างที่บอกอะตอนนี้กักโปโดนถล่มเยอะเพราะว่าแบบเหมือนแบบฟอร์มไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยสงสารไปด่าน้องทำไม
อืม
แต่น้องต้องดุกว่านี้นะ character น้องเป็นเด็กเรียบร้อยไปอะนิดนึงอะเป็นเด็กแบบ
อืม
<laughs> ไม่ให้กระสิบ
เข้าใจ
โอ้อะก็มาดูทางด้านของฮาวิเอเลียตบ้างนะคะก็ออกมาพูดถึงการที่ตกรอบ เอฟ เอ คัพไปก็พลาดโอกาสในการลุ้นสี่แชมป์เนี่ยแต่คือเอเลียตก็บอกว่าเออถ้ามองในแง่ดีนะมันก็ทำให้ทีมมีเวลาพักเพิ่มขึ้นนะคะมีเกมลงเล่นที่แบบไม่มากนักแต่บอกเลยนะคะว่าเกมลงเล่นไม่มากนักไม่จริงค่ะไปดูตารางค่ะไอ้พ้นตอนช่วงเจอยูโรปาลีกอตาลันตาเมษาโอ้โหแล้วมันมีตอนนี้มันมีค้างคือเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่ต้องเล่นบ้านเอเวอร์ตันอีกหนึ่งเกมที่ยังหาสล็อตลงอยู่ป๊อปมันมีความเป็นไปได้มากที่จะต้องลงช่วงเมษา
อืม โอ้ อือฮึ
ทำให้ช่วงนั้นน่ะมันอาจจะทำให้ลิเวอร์พูลต้องเล่น away กี่เกมนะในในสิบวันสี่เกม
อืม
สิบวันบ้าไปแล้ว
สี่เกมในสิบวันเลยเหรอฮะ
สี่ประมาณเออสิบหรือสิบสองวันน่ะพี่จำไม่ได้น่าจะสิบสองคือต้องเวแบบเหมือนแบบทุกสามวันเล่นสามวันเล่นน่ะใช่ไหมเออสิบสองแถวๆนั้นก็เขายังต้องหาวันลงอยู่
สิบสองเลย เออ น่าจะสิบสองนะ โอ้สิบวันนี่มัน หนักกว่าไอ้นี่อีก
ยังต้องหาวันลงอยู่ค่ะแล้วก็เออเขาก็มองว่าเหมือนเอเล็กก็มองว่าหลังจากนี้ก็ต้องมาโฟกัสที่ถ้วยที่เหลือ
เออ ครับ
นะคะก็คือมียูโรป้านะแล้วก็ในเส้นทางในพรีเมียร์ลีกก็ยอมรับว่าก็ยังคงก็ยังลุ้นแชมป์นะ
อืม มีคนเขาบอกนูนเยสเจ็ดทิป ขานขาอ่อนแรงกล้ามเนื้อป่วยยุ่ย
ไว้ <laughs> ไว้
หมดเลยนูนเยส
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เออไม่มีใครเชื่อเลยมันเจ็บไม่จริงเนี่ย
เอาจริงป่ะเราก็ไม่ค่อยเชื่อหรอก
อืม
<laughs>
อ่าเฮ้ยคุณยอมรับความเป็นจริงเถอะ
เราว่าเขาก็อาจจะมีเจ็บแหละแต่ก็อาจจะแบบเออก็สิบวันอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ ครับ
สิบวันไง
อืม
อ่ะแต่ทีนี้เนี่ย แต่ที่คุณปอนบอกว่านี่ขนาดตกรอบ เอฟ เอ คัพแล้วนะถ้าเข้ารอบจะเอาไปแทรกตรงไหนใช่ค่ะ
ก็ดีแล้ว
คือไปดูไปดูตารางจากนี้ของลิเวอร์พูลยิ่งช่วง โค้งใครไปลิเวอร์พูลช่วงเมษานะโอ้โหเต็มเหนียวเลยนะเพราะมีอตาลันตามีเกมมันมีสิบสอง สิบสี่ที่เล่นในบ้านติดติดกันอะ
จริงๆยังไม่เคยถามเลยนะว่า
ทำไม
เจออตาลันตานี่ รู้สึกยังไงเพราะวันนั้นจับยูโรป้าแล้ววันเสาร์ไม่ได้เจอ
ก็โอเค
เหรออ่า
ไม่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 โอเคที่ว่าก็ต้องให้ความเคารพอตาลันตาด้วยทีมจากอิตาลีมาก็ไม่ได้เล่นง่ายแต่มันก็ดีกว่าเจอเลเวอร์คูเซ่นเลยใช่หรือเปล่าล่ะ
อ๋อ อ่า อ่าใช่ก็ไม่ไม่ไม่เจอกันจนถึงนู่นเลยนี่ใช่ไหม
เวสต์แฮมก็ ใช่เพราะมันคนละมันไขว้สุดท้ายต้องไปถ้าจะเจอก็คือเจอได้รอบชิง
คนละสายเลย ครับ
แบบนั้นนะคะอ่ะก็
อืม
ว่าไปแต่ทีนี้เออประเด็นเมื่อวานนั้นที่เราคุยกันเรื่องคล็อปไปวีนใส่นักข่าวอ่ะ
ครับ
ก็เป็นประเด็นขึ้นมาอีกแต่คนจุดประเด็นไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะเพียสมอร์แกน <laughs> คือตาเพียสเนี่ยนะ
เอาเหรอฮะ
นี่นะก็ไม่ค่อยอยากจะ <laughs> แกก็อย่างเงี้ยแกก็
หมายถึงเพียรมอร์แกนด่าเจอร์เก้นคล็อปอะฮะ
เออแกก็ด่าแกก็บอกว่าเนี่ยทำประพฤติตัวไม่ถูกต้องไปวีนใส่นักข่าวอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนอื่นทำคงทัวร์ลงไปแล้วนี่เป็นการกระทำที่แบบว่าไม่โอเคเนี่ยเขาไปโพสต์
เออ อืม
Twitter บอกคล็อปเป็นพวกขี้แพ้นิสัยไม่ดีที่งี่เง่า แล้วก็มีคนไปทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะคือบางคนก็แบบบอกว่าแหมบ่นแบบนี้หรือเปล่าล่ะตอนที่อาร์เตต้ามีข่าวว่าไปพูดไม่ดีกับกุนซือของปอร์โต้อะ
โอ้ โอ
ส่วน้เพียสเองก็เคยเดินออกจากรายการสด ไปดื้อๆเหมือนกันเพราะว่าแบบพูดถึงสิ่งที่เขาไม่เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ว่าไป
อืม ครับ อืม
นะแต่ว่าถ้าใครตามเพียสมอร์แกนก็จะรู้ว่าโอ้โห ป๊อปเขาเป็นแฟนอาร์เซนอลแต่เบาลงช่วงที่ช่วงที่
นี่จริงๆแกเบาลงแล้วนะ อืม
Twitter ยังไม่ใช่ X อะค่ะยังเป็น Twitter แล้ว
ครับ
peak ๆอยู่อะโอ้โห
อืม
ตามจุกตามเขาแล้วต้องเลิกตามอะ
ครับ อ่ะแล้วมุมนี้เห็นเอ่อเดลิเมลก็วิเคราะห์ว่าแบบโอ้โห อะไรนะกำลังมันหลังเกมไง
อ่าใช่อารมณ์ไม่ด
บอลมันก็เหนื่อยเอีอ
เออแล้ว
แล้วนักข่าวไปถามไม่เข้าหู
แล้วคล็อปอะปีสุดท้ายของเขาเนอะวะเขาก็ไม่แคร์แล้วเอาตรงๆ
เออ ใช่จริงจริงจริงผมว่าชัวร์
ถูกไหม เออเขาก็ไม่แคร์แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าจริงๆนะครับคุณผู้ชมถ้า เอ่อแฟนบอลบุนเดสลีกาตามเจอร์เก้นคล็อป
อืม
ยุคไมค์กับดอร์ทมุนด์นะแกเป็นคนสัมภาษณ์อะฮาตลอด
อืม อืม อ่ะมีคนส่งมาบอกแล้วเออใช่กักโปอีกคนนึงค่ะที่ข้อเท้าพลิก
อ๋อนะ
ขอบคุณนะคะแฟนรายการน่ารักมากเลย
โอ้โห ข้อเท้าพลิก
<laughs> ข้อเท้าพลิก
นูนเยสเจ็บอะไร
นูนเย็บเจ็บแฮมสตริง
แฮมสตริงอ่ากระตกกระตกอืมอ่า
<laughs> กระตุกกระตุกนิดนึง ก็ต้องพักป้าป๊อป
โอ้นี่ตอนนี้แฟนลิเวอร์พูลเข้ามากันใหญ่แล้วบอกเบาได้เบานะป๊อปนะ
<laughs>
เจ็บก็คือเจ็บค่ะอ่าแตะไม่ได้เลย
เออโอเคป้า โอเคป้าล่ะโอเคป้าล่ะเนี่ยแต่ว่า
แตะไม่ได้เลย
คือคือคล็อปเวลาเขาเขาเขาเป็นคน moody ง่าย <laughs> พูดตรง
ซึ่งจริงๆสองปีหลังจะถามอยู่ว่าเขาดูอารมณ์เสียง่ายมากเลยนะ
เราว่าถึงเราถึงบอกไงเวลามีใครถามว่าสาเหตุที่เขาออกเนี่ยเขาอยู่เราว่าเขา burnout มันหงุดหงิดมันน่ารำคาญมันแบบเนอะใช่ป่ะคนเราเวลาแบบทำงานแล้วมันเหนื่อยมันแบบ
อ๋อ จริงๆเขากับเป๊ปอะสลับร่างกันเลยนะ
เออเป๊ปดิ้งขึ้นเนาะใช่
เป๊ป เออเป๊ปตอนหนุ่มนี่ดุมาก
ใช่
ดุแบบดุเกินอะ แต่ตอนนี้เป๊ปเฉยๆแต่คล็อปตอนดอร์ทมุนด์อะผมชอบฟังเขาสัมภาษณ์มากตอนที่อยู่ใหม่อย่างฮาแต่พอมาอยู่พรีเมียร์ลีกไม่รู้เครียด
เออ อืม อืม อ่า
แล้วสองปีหลังนี่คือแบบอื้อหือ
ไม่แล้วเป็นเราไม่เครียดได้ไงอะดูดิสมมติแข่งเสร็จนะพักวันหนึ่งอีกวันหนึ่งมาละแถลงข่าวอะก่อนเกมมาอีกละคือมันก็แบบเราต้องมานั่งตอบคำถามนักข่าวซึ่งบางทีอะ
อืม อืม
นักข่าวก็โอเคถามดีก็มีไงหรือบางทีมีคำถามที่แบบฮัลโหลคิดมาแล้วใช่ป่าวว่าจะถามคำถามนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
เออแล้วพอแกแบบเหมือนจะโค้งสุดท้ายแล้วอะ ก็ไม่ต้องเกรงใจแล้วอะหงุดหงิดก็แบบหงุดหงิดอุ้ยอุ้ยแรงคุณอ้ำ
ใช่ รอใบทอง
<laughs> ไวยทองด้วย <laughs> โอ้เขาเท่าไหร่นะห้าสิบหกใช่ไหม
กำลังเลย
เออกำลังพีคเลยอ่ะเออ
<laughs> เหมือนรับลังดิกเลย